การที่คุณ ชัยธวัฒน์นะครับออกมาตอบโต้เพื่อไทยแล้วบอกว่าเพื่อไทยที่บอกว่าก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้านตลอดชีวิตเนี่ยนะครับคุณชัยธวัฒน์เขาก็ย้ำนะครับว่าสมัยหน้าเราเป็นรัฐบาลอย่างแน่นอนแล้ววันนี้ความเคลื่อนไหวที่อุดรธานีของพรรคก้าวไกลก็น่าจับตานะครับเพราะอุดรธานีเองเนี่ยก็เป็นพื้นที่ซึ่งก้าวไกลเนี่ยนะครับ สามารถจะช่วงชิงนะครับชัยชนะในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนระดับเขตนะครับสสเขตที่จังหวัดอุดรธานีได้นะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลนะครับ ขอบคุณมากนะครับคุณบวบคุณบวบบอกว่าห้องน้ำปากกามาแล้วต่อด้วยกระเบื้องหลังคาขอบคุณมากนะครับคุณบวบครับขอบคุณมากครับ ดีใจนะครับคุณบวบมาสนับสนุนนะครับคุณเดโมชิปเปอร์ด้วย คุณเดโมชิปเปอร์บอกว่า phone in อาจารย์วีระหน่อยอย่าเพิ่งเลยครับคือพี่วีระแกอายุมากแล้วนะครับผมไม่อยากจะโทรไปกวนแกนะครับตอนนี้มันเวลา 3 ทุ่มแล้วด้วยเราก็ไม่รู้ว่าแกพักผ่อนหรือเปล่านะครับแล้วแกอายุมากแกจะ70แล้วนะครับบางทีก็ต้องเกรงใจแต่ว่า ผมถามแกหลังไมค์ได้ไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวผมจะลองถามดูนะครับว่าเรื่องนี้เป็นมายังไงนะครับแกเป็นคนที่คุยกับผมได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าช่วงที่ผมจะ ตัดสินใจยุติการทำงานที่เดิมเนี่ยผมก็ได้คุยกับคนหลายคนพี่วีระเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ผมถามแกนะครับว่าเอายังไงดีพี่อย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็แกก็ได้ให้คำแนะนำที่ดีมานะครับเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณนะครับท่านที่สนับสนุนมาทางสแกน QR code นะครับเลขบัญชี 00729777068 รวมทั้งท่านที่สนับสนุนมาทางช่อง Super Chat ด้วยนะครับ เรื่องของความเคลื่อนไหวก้าวไกลที่เขาจะเดินหน้าสู่ชัยชนะในการเลือกตั้งที่มากขึ้นนั้นผมคิดว่าเขามีโอกาสทำได้นะครับเขาไปลงพื้นที่ที่อุดรธานีและอุดรธานีเนี่ยเป็นจังหวัดซึ่งผมเชื่อว่าเป็นจังหวัดหนึ่งในจังหวัดเชิงยุทธศาสตร์ของพรรคก้าวไกลนะครับอุดรธานีเป็นพื้นที่ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเพื่อไทยเขาเชื่อว่าเขาผูกขาดจังหวัดนี้นะครับเพื่อไทยเชื่อว่าอุดรธานีเนี่ยเป็นเมืองหลวงของคนเสื้อแดงและเพื่อไทยเชื่อว่าเสื้อแดงเป็นของพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วนักการเมืองผู้ทรงอิทธิพลในอุดรธานีก็เป็นคนของเพื่อไทยเกือบจะทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคุณวิเชียรขาวขำไม่ว่าจะเป็นขวัญชัยไพพนาหรือว่าไม่ว่าจะเป็นคุณสราวุธเพชรพนมพรซึ่งเป็นลูกเขยนะครับของคุณประชาพรมนอกพญาอินทรีแห่งภาคอีสานนะครับเพราะฉะนั้นเครือข่ายเพื่อไทยที่อุดรเนี่ยแน่นนะครับมีทั้งกลุ่มที่มีผู้นำมวลชนคนเสื้อแดงมีทั้งกลุ่มนักการเมืองท้องถิ่นแล้วก็มีทั้งกลุ่มนะครับนักการเมืองแนว ที่เชื่อมโยงกับอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและอดีตแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยคุณประชาพรหมนอกนะครับเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยชนกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแต่แพ้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะไปเพราะฉะนั้นอุดรเป็นพื้นที่ซึ่งเพื่อไทยเชื่อว่าเป็นของเขาแต่ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับก้าวไกลเจาะสสมาได้นะครับแล้วก็เป็นสสเขตด้วยอย่างที่เพื่อไทยเองก็ไม่คิดว่าก้าวไกลจะเจาะได้นะครับและเมื่อเจาะที่อุดรธานีได้ผลของคะแนนมันน่าตกใจมากกว่านั้นคือ ในหลายเขตที่ก้าวไกลยังเจาะไม่ได้เนี่ยนะครับคะแนนบัญชีรายชื่อของก้าวไกลก็สูงมากเพราะฉะนั้นอุดรธานีเป็นพื้นที่ซึ่ง อยู่ศูนย์กลางนะครับระหว่างขอนแก่นกับหนองคายถ้าก้าวไกลสามารถทำให้คนอุดรเปลี่ยนใจมาเลือกก้าวไกลได้มันจะมีผล2ข้อข้อที่1ก็คือเพื่อไทยจะสูญเสียที่นั่งในอุดรไปซึ่งก็จะมีแรงกระเพื่อมไปถึงขอนแก่นและหนองคายด้วยนะครับแล้วข้อที่2ที่มากกว่านั้นก็คือนอกจากเพื่อไทยจะสูญเสียที่นั่งไปนั้นก้าวไกลจะได้คะแนนเสียงเพิ่มอีกมากมายมหาศาลหากสามารถทำให้คนอุดรเปลี่ยนใจจากเพื่อไทยมาเลือกก้าวไกลได้นะครับแล้วถ้าดูจากคะแนนในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยมันมีความเป็นไปได้จริงๆนะครับวันนี้ก้าวไกลเขาไปลงพื้นที่จัดกิจกรรมอุดรจวดจวดนะครับแล้ววิธีจัดของก้าวไกลเนี่ยน่าสนใจนะครับเขาเอาคนที่มีศักยภาพจะเป็น กำลังของพรรคก้าวไกลนะครับหากพรรคเขาเผชิญเหตุอันไม่ควรเกิดทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นการยุบพรรคหรือการกลั่นแกล้งต่างๆนานานะครับก้าวไกลผลักดัน น้องพึ่งนะครับพนิดาให้ขึ้นมาเป็นโฆษกในงานนี้นะครับซึ่งก็น่าสนใจว่าบทบาทพึ่งพนิดาที่ดูเหมือนว่าจะโดดเด่นมากขึ้นเรื่อยๆในก้าวไกลนั้นแปลว่าในที่สุดแล้วพรรคก้าวไกลจะเปิดพื้นที่กับพึ่งพนิดามากขึ้นไปอีกหรือเปล่านะครับนอกเหนือจากการเปิดพื้นที่พึ่งพนิดาขึ้นมาเป็นโฆษกในงานนี้แล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ก้าวไกลทำอีกอย่างนะครับก็คือการพูดถึงความสำคัญของปัญหาภาคอีสานอย่างเป็นระบบนะครับต้องบอกกับท่านผู้ชมแบบนี้ว่าภาคอีสานเนี่ยเป็นภาคที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศไทยแต่ว่าภาคอีสานและคนอีสานเนี่ยอาภัพนะครับนั่นก็คือนักการเมืองในประเทศนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมองอุดรมองภาคอีสานเป็นแค่ฐานคะแนนเสียงนะครับหวังคะแนนแต่ไม่หาทางแก้ไขปัญหาให้คนอีสานจริงๆดังนั้นอีสานซึ่งมีประชากรมากที่สุดและเป็นที่รู้กันในหมู่นักการเมืองนะครับว่าใครชนะอีสานนะครับคนนั้นได้เป็นรัฐบาลเนี่ยอีสานเป็นแค่แหล่ง คะแนนเสียง แต่ไม่ใช่แหล่งของนโยบายนะครับนี่คือสิ่งที่พรรคการเมืองเขาคิดกับคนอีสานนะครับอีสานเป็นคะแนนเสียงหวังคะแนนจากคนอีสานแต่นโยบายไม่เคยคิดเรื่องนโยบายที่จะช่วยคนอีสานอย่างจริงๆจังๆนะครับในการที่ก้าวไกลไปลงพื้นที่และจัดกิจกรรมไอ้ Policy Fest คล้ายๆกับที่เขาจัดที่บางนาเนี่ยมันน่าสนใจนะครับว่าก้าวไกลเขาโฟกัสไปที่เรื่องนโยบายมากเป็นพิเศษนะครับนโยบายที่เขาพูดในการลงพื้นที่จัดงาน อุดรจวดจวดเนี่ยนะครับมีหลายต่อหลายเรื่องด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายเรื่องความยากจนนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายพื้นที่เกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายที่จะแก้ไขปัญหาหนี้ให้กับคนอีสานนะครับชัยธวัฒน์เขาบอกอย่างนี้นะครับว่าอีสานนะครับอุดรเศรษฐกิจภาคอีสานน่าห่วง GDP ทุกภาคในประเทศไทยช่วงที่มาผ่านมาเพิ่มแต่ว่าอีสานลดเพราะเศรษฐกิจอีสานผูกพันกับเกษตรภาคเกษตร 60% นะครับดังนั้นเมื่อเกษตรพังภาคอีสานพังด้วยนะครับแต่ถ้าภาคอุตสาหกรรมโตจังหวัดที่ได้ประโยชน์จะมีแค่โคราชขอนแก่นนะครับส่วนด้านท่องเที่ยวก็มีแค่นครพนมอุดรธานีหนองคาย แปลว่าจังหวัดอื่นๆในภาคอีสานไม่ได้อะไรจากการเติบโตของอุตสาหกรรมและไม่ได้อะไรจากการเติบโตของการท่องเที่ยวเลยดังนั้นนะครับประเทศไทยนะครับจำเป็นต้องช่วยเร่งพัฒนานะครับภาคเกษตรของอีสานให้แข็งแกร่งนะครับคนอีสานครัวเรือนอีสานเป็นหนี้ 80% คนอีสานนะครับ 80% เป็นหนี้ต่อเฉลี่ยต่อครัวเรือนสูงที่สุดนะครับเฉลี่ยแล้วพบว่าเป็นหนี้ประมาณ 260,000 บาททั้งที่จริงๆคนอีสานนั้นรับรู้โลกมากกว่าคนภาคอื่นนะครับไปอยู่ต่างจังหวัดไปอยู่ต่างประเทศคุณชัยธวัฒน์บอกนะครับว่าตัวเองก็เคยร่วมชุมนุมกับเกษตรกรชาวอีสานที่รัฐกับรัฐที่หน้าทำเนียบรัฐบาล จึงรู้ว่าภาคอีสานมีปัญหาที่เชื่อมโยงกับการเมืองคนอีสานถูกโจมตีว่าโง่จนเจ็บไม่มีการศึกษาไม่มีความรู้ด้านการเมืองแต่จะเห็นชัดเจนนะครับว่าคนอีสานเข้าใจประชาธิปไตยนะครับใช้การเลือกตั้งต่อรองกดดันเรียกร้องและแลกเปลี่ยนดังนั้นนะครับวันนี้ก้าวไกลเขาจะเป็นพรรคการเมืองที่ทำให้คนอีสานได้อะไรจากระบบการเมืองมากกว่านั้นก็คือได้นโยบายที่จะแก้ไขปัญหาประเทศทั้งปัญหาเฉพาะหน้าและปัญหาระยะยาวนะครับนี่คือสิ่งที่ก้าวไกลเขามีการอภิปรายเอาไว้แล้วก็น่าสนใจนะครับว่าในการอภิปรายต่างๆเนี่ยเขามีการลงลึกถึงปัญหาต่างๆของภาคอีสานด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เขาปรากฏตัวบนเวทีนะครับคุณพิธามีการพูดหลายต่อหลายเรื่องด้วยกันนะครับพิธาวันนี้ที่อุดรนะครับเขาขึ้นไปบนเวทีแล้วก็ทักคนอุดรนะครับว่าคิดฮอดหลายๆสบายดีบอคิดฮอดขนาดไหนเที่ยงคืนอยู่สภาวันนี้มาอุดรธานีว่าวบริหารว่าวอีสานบ่ได้ต้องขอโทษด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าวันนี้มาอุดรได้เห็นอาหารการกินดีๆศักยภาพการท่องเที่ยวดีๆของอุดรเมื่อวานนะครับเพิ่งจะอภิปรายงบประมาณเสร็จนะครับ ก็เลยนะครับยังไม่มีเวลานะครับ ว่าภาษาอีสานให้คล่องนะครับแต่วันนี้ที่มาเนี่ยคืออยากจะทำให้การเมืองเป็นเรื่องสนุกเป็นเรื่องที่คนอีสานเข้าถึงได้นะครับที่ผ่านมาคนอุดรนะครับและคนอีสานเข้มแข็งแข็งแกร่งแต่มีข้อจำกัดด้านงบประมาณต่างๆที่ไม่มากพอเมื่อวานอภิปรายเรื่องงบประมาณ 3.7 ล้านล้านบาทก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหา ให้คนอุดรได้หรือเปล่านะครับคนอุดรถูกจำกัดหลายอย่างแต่พรรคก้าวไกลเนี่ยไม่เหมือนพรรคอื่นนะครับคิดถึงปัญหาระยะยาวไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับคราวเลือกตั้งครั้งหน้านี่นะครับอยากจะขอเสียงให้เลือกพรรคก้าวไกลมากขึ้น2เท่านะครับเพื่อให้มีอำนาจเพื่อมีการกระจายอำนาจและที่ผ่านมางบประมาณไม่ตอบโจทย์คนอุดรนะครับ ก้าวไกลมาหาเสียงที่อุดรเชื่อว่ากฎหมายที่จะปลดล็อกให้คนอุดรเติบโตร่ำรวยมีชีวิตที่ขึ้นมาได้เนี่ย13 ฉบับนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่ดิน 75% ในประเทศนี้ที่ไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองนะครับคุณพิธาก็ได้พูดถึงปัญหาต่างๆเอาไว้อย่างมากมายนะครับเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของการออกกฎหมายเพื่อแก้ ไขปัญหาต่างๆของที่ดินแล้วก็มีการพูดเรื่องนึงด้วยครับที่คนกรุงเทพเองอาจจะโดนใจด้วยเหมือนกันคือการที่คณะรัฐมนตรีมีการสั่งให้กระทรวงมหาดไทยแก้กฎหมายช่วยอสังหาริมทรัพย์ให้ต่างชาติซื้อคอนโดเพิ่มจาก 49% เป็นไม่เกิน 75% พิธาเขาบอกว่าเขาจะไม่ว่าอะไรเลยถ้ารัฐบาลทำการช่วยเหลือเรื่องที่ดินให้คนอุดรก่อนรัฐบาลควรช่วยคนไทยก่อนคนต่างด้าวนะครับทำไปพร้อมกันก็ได้ถ้าทำแบบนั้นจะไม่ว่าอะไรเพราะก้าวไกลไม่ได้เป็นฝ่ายค้านที่ค้านทุกเรื่องนะครับเราเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกที่เอาประชาชนเป็นตัวตั้งถ้ารัฐบาลอยากแก้อสังหาริมทรัพย์ ขายไม่ออกนะครับให้ต่างชาติซื้อคอนโดมาคุยกับก้าวไกลนะครับเพราะว่า 75% ของคนไทยเนี่ยไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็มีการเปรียบเทียบว่าประเทศไทยนะครับตอนนี้นะครับเป็นประเทศที่ ฝ่ายค้านนะครับขอดูแลคนในประเทศนะครับแล้วก็ขอสร้างสังคมที่ดีให้กับคนไทยนะครับ สร้างงานให้กับประเทศไทยต่างๆนานานะครับอันนี้ก็คือคำอภิปรายของคุณพิธาบนเวทีอุดรนะครับซึ่งมีหลายเรื่องที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าเนื่องจากการอภิปรายเพิ่งเสร็จสิ้นนะครับเราก็เลย ไม่ได้ระบุเนื้อหาชัดๆได้แต่ถ้าท่านผู้ชมดูเนี่ยนะครับก็เห็นบรรยากาศนะครับของการอภิปราย ปัญหาของคนอุดรนะครับอย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นการพูดถึงเรื่องอุดรอยู่ในสารพัดแผนของการพัฒนานะครับแต่ว่ามันก็อยู่แค่ในแผนแต่การพัฒนาจริงๆเนี่ยมันไม่เกิดนะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่ก้าวไกลเขาได้ตั้งประเด็นเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราเห็นความน่าสนใจของพรรคก้าวไกลนะครับที่เขามีการพยายามจะพูดถึงเรื่องการเมืองเชิงนโยบายนะครับในการแก้ไขปัญหาต่างๆของคนอุดรให้มากขึ้นแล้วก็น่าสนใจนะครับว่าโมเดลนี้ของก้าวไกลเนี่ยมันจะเป็นโมเดลที่เขาไปใช้ในการอภิปรายนะครับในการรณรงค์นะครับพื้นที่อื่นๆหรือไม่นะครับการพัฒนาระหว่างเมืองนะครับของอุดรธานีจะทำอย่างไรนะครับนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ก้าวไกลได้พูดถึงเรื่องพวกนี้เอาไว้บนเวทีนะครับอันนี้ก็คือบรรยากาศที่น่าสนใจนะครับสำหรับพรรคก้าวไกลที่หลังอภิปรายนะครับเราอาจจะพูดได้อย่างนี้ว่าหลังอภิปรายศึกอภิปรายงบประมาณจบลงเนี่ยนะครับเราไม่เห็นความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลเลยว่าเขาทำอะไรอยู่แต่สิ่งที่เราเห็นคือพรรคการเมืองฝ่ายค้านอันดับหนึ่งอย่างก้าวไกลเนี่ยลงพื้นที่ทันทีนะครับผมว่าถึงจุดหนึ่งประชาชนเองอาจจะต้องตั้งคำถามนะครับว่าขณะที่ฝั่งรัฐบาลเนี่ยนะครับเสร็จศึกอภิปรายงบประมาณแล้วก็ได้งบ 3.7 ล้านล้านไปใช้อย่างมีความสุขแล้วเนี่ยนะครับ รัฐบาลทำอะไรหลังจากได้งบประมาณนะครับขณะที่ก้าวไกลซึ่งเขาเป็นฝ่ายค้านทั้งที่เขาควรจะได้เป็นรัฐบาลเนี่ยเสร็จศึกอภิปรายงบประมาณปุ๊บเขาลงพื้นที่หาประชาชนทันทีผมถามสั้นๆง่ายๆว่าทำไมรัฐบาลไม่มีภาพแบบนี้มันยากตรงไหนกับการที่รัฐบาลเมื่อเสร็จศึกงบประมาณจะลงพื้นที่หาประชาชนทันทีอย่างที่ก้าวไกลนะครับหรือว่าอย่างที่พรรคฝ่ายค้านเขาทำนะครับผมเชื่อว่าเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องยากถ้าคนเป็นรัฐบาลอยากจะทำแต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเรื่องแบบนี้รัฐบาลไม่ตัดสินใจทำนะครับผมอยากเห็นรัฐบาลทำนะครับแล้วก็ เสร็จศึกอภิปรายนะครับก็ลงพื้นที่หาประชาชนทันทีไม่ใช่เป็นแบบที่เสร็จศึกอภิปรายนะครับก็ไม่สนใจปัญหาต่างๆนานาของประชาชนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ อยากจะ ฝากเอาไว้นะครับว่าก้าวไกลเสร็จศึกอภิปรายงบประมาณก็ลงพื้นที่หาประชาชนคำถามคือวันนี้ฝั่งรัฐบาลอยู่ไหนนะครับคำตอบคือ ไม่เห็นความเคลื่อนไหวของฝั่งรัฐบาลนะครับความเคลื่อนไหวของฝั่งรัฐบาลวันนี้เรื่องที่คนวิพากษ์วิจารณ์แล้วจับตากันมองมากเป็นพิเศษในแวดวงสื่อคงจะเป็นเรื่องของการที่ ปฏิบัติการนะครับซึ่งสื่อใช้คำว่ายึดช่อง 11 นะครับและการควบคุมสื่อของรัฐบาลวันนี้น่าจะเดินหน้าอย่างเต็มพิกัดแล้วนะครับวันนี้เป็นการประเดิมออกอากาศวันแรกของรายการที่คุณเศรษฐาพบประชาชนนะครับรูปแบบของรายการลักษณะนี้คล้ายๆกับยุคพลเอกประยุทธ์นะครับในยุคพลเอกประยุทธ์คนไทยจำกันได้ดีว่ามีการจัดรายการที่คุณประยุทธ์พบประชาชนเนี่ยนะครับ ช่วงแรกๆหลังรัฐประหารเนี่ยจัดทุกวันนะครับพูดทุกวันถ้าวันไหนไม่พูดก็เอาทหารมาพูดนะครับแล้วมันกลายเป็นสัญลักษณ์ของรัฐบาลที่ใช้สื่อเป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อนะครับคุณเศรษฐาเป็นนายกมา1 ปีไม่ได้ทำแบบนั้นแต่วันนี้คุณเศรษฐาเริ่มต้นแล้วนะครับในการจัดรายการ คุณเศรษฐาพบประชาชนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนว่าไม่ได้จัดเอิกเกริกอย่างคุณประยุทธ์แต่สำหรับผมหรือคนอื่นนี่เป็นสัญญาณที่ไม่ดีเพราะว่าในการจัดรายการลักษณะนี้นะครับได้มีการออกอากาศเนื้อหาเดียวกันเนี่ยผ่านสถานีโทรทัศน์ที่เชื่อมโยงกับรัฐบาล3ช่องนะครับนั่นคือช่อง11ช่อง5แล้วก็ช่อง9เห็นไหมครับว่านี่มันคือรูปแบบหนึ่งของการใช้สื่อของรัฐบาลแล้วฝ่ายค้านไม่มีโอกาสออกช่อง11แบบรัฐบาลพิธาไม่มีโอกาสออกช่อง11แบบรัฐบาลพิธาไม่มีโอกาสออกช่อง5แบบรัฐบาลพิธาไม่มีโอกาสออกช่อง9แบบรัฐบาลเพราะฉะนั้นนี่คือสัญลักษณ์ของการที่รัฐบาลเริ่มรุกการใช้สื่อนะครับแต่เป็นการรุกซึ่งเป็นลักษณะของการให้ข้อมูลด้านเดียวนะครับซึ่งพิธีกรก็คุณธีรัตน์ซึ่งเป็นอดีตพิธีกรของ Voice TV ด้วยเพราะฉะนั้นบทบาทของ Voice TV ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มาอยู่ที่ช่อง 11 นะครับและตอนนี้พิธีกรบางท่านก็กลายเป็นคนจัดรายการให้คุณเศรษฐาในเนื้อหาสาระซึ่งจะออกอากาศนะครับ ทางช่อง 5 ของกองทัพบกทางช่อง 9 อสมท แล้วก็ทางช่อง 11 เนี่ยนะครับมันคือการรุกทางสื่อมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัดนะครับวันนี้ สำนักข่าวอิสราเขาก็มีการเปิดเผยนะครับเรื่องของการทำธุรกิจของบริษัทคุณธีรัตน์นะครับว่ามีหลายบริษัทนะครับบริษัทคำดีเป็นการลงทุนระหว่างคุณธีรัตน์กับคุณลัคนาปันวิชัยนะครับสำนักข่าวอิสราเขาก็เอาเอกสารการจดทะเบียนบริษัทต่างๆมาเปิดเผยเอาไว้นะครับว่าบริษัทนี้คุณธีรัตน์นะครับลงหุ้นกับคุณลัคนาปันวิชัยนะครับ คนละ น่าจะเป็นคนละครึ่งนะครับบริษัทมีมูลค่า1 ล้านบาทนะครับแล้วนอกเหนือจากบริษัทนี้นะครับก็มีบริษัทอื่นๆอีกที่ ลงหุ้นร่วมกันนะครับ เช่นบริษัทที่มีชื่อว่าคิดเคลื่อนไทยนะครับบริษัทที่ชื่อว่าคิดเคลื่อนไทยเนี่ยก็น่าสนใจเพราะเป็นบริษัทที่คำว่าคิดเคลื่อนไทยเนี่ยนะครับมันเป็นคำซึ่งตรงกับรายการของกลุ่มแคร์นะครับและ โลโก้ของกลุ่มแคร์ซึ่งเป็นคำว่าคิดเคลื่อนไทยดังนั้นบริษัทคิดเคลื่อนไทยนะครับจะมีบทบาทอย่างไรในการทำงานสนับสนุนรัฐบาลต่อไปหรือเปล่านะครับบทบาทกลุ่มแคร์ซึ่งเป็นองคาพยพหนึ่งของฝ่ายคุณทักษิณและเพื่อไทยนั้นจะมีบทบาทมากขึ้นในการทำสื่อของรัฐไม่ว่าจะเป็นช่อง3ช่อง5ช่อง9ช่อง3ไม่ใช่นะครับขอโทษนะครับช่อง5ช่อง9และช่อง11นั้นจะเกิดขึ้นมากขึ้น กว่านี้อีกหรือไม่นะครับต้องย้ำนะครับว่าการที่ผู้นำประเทศนั้นแสดงความเห็นผ่านสื่อของรัฐนั้นไม่ใช่เรื่องผิดแต่การเอาเนื้อหาเดียวกันไปออกพร้อมกัน3ช่องทางนะครับนั่นก็คือช่อง5ช่อง9และช่อง11โดยที่ฝ่ายค้านไม่สามารถทำได้มันคือการเอาเปรียบมันคือการใช้ทรัพยากรของรัฐไม่ว่าจะเป็นช่อง5ซึ่งเป็นห้องของกองทัพหรือช่อง9ซึ่งเป็นอสมทซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจและช่อง11ซึ่งเป็นกรมประชาสัมพันธ์มาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ทางการเมืองของรัฐบาลขั้นต่ำที่สุดมันคือการที่รัฐบาลใช้สื่อของรัฐโฆษณาชวนเชื่อประชาสัมพันธ์ตัวเองนะครับถ้าคุณเศรษฐาจะใช้สื่อของรัฐโฆษณาชวนเชื่อความสำคัญของตัวเองคุณเศรษฐาก็ต้องเปิดโอกาสให้พรรคฝ่ายค้านได้มีโอกาสใช้ช่อง11ด้วยเพราะช่อง11ไม่ได้มาจากเงินของพรรคเพื่อไทยนะครับไม่ได้มาจากภาษีของคนเลือกพรรคเพื่อไทยแต่งบประมาณของช่อง11งบประมาณของช่อง5และงบประมาณของช่อง9มาจากภาษีของคนทุกคนดังนั้นคุณเศรษฐาซึ่งเป็นหัวหน้ารัฐบาลนะครับจะเอาเงินภาษีประชาชนทุกคนไปใช้นะครับเพื่อ หาเสียงทางอ้อมให้กับตัวเองประชาสัมพันธ์แม้กระทั่งประชาสัมพันธ์ผลงานให้กับตัวเองเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้และไม่เหมาะสมนะครับถ้าคุณเศรษฐาทำก็ต้องเปิดโอกาสให้พรรคฝ่ายค้านทำในลักษณะเดียวกันต้องเปิดโอกาสพรรคฝ่ายค้านสามารถใช้ช่อง11ได้ต้องเปิดโอกาสพรรคฝ่ายค้านสามารถใช้ช่อง9ได้ต้องเปิดโอกาสพรรคฝ่ายค้านสามารถใช้ช่อง5ได้วันนี้ประเทศเรากำลังกลับไปสู่ภาวะที่หลายคนไม่อยากเห็นนะครับนั่นคือรัฐบาลใช้สื่อของรัฐโฆษณาชวนเชื่อรัฐบาลเพียงข้างเดียว นะครับแน่นอนว่าคุณเศรษฐาวันนี้ยังไม่ได้ทำขณะที่คุณประยุทธ์ทำ แต่ทิศทางมันเป็นทิศทางเดียวกันแล้วคุณเศรษฐายังไม่ได้ไปถึงขั้น ออกอากาศยัดเยียดให้ประชาชนฟังทุกวัน 6 โมงเย็นแบบคุณประยุทธ์แต่มาตรฐานแบบคุณประยุทธ์เป็นสิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดอยู่แล้วโดยตัวมันเองและไม่ควรจะมีใครอ้างว่าไม่ได้ทำแบบคุณประยุทธ์แล้วมันดีนะครับ คุณเศรษฐาควรจะเป็นคนที่วางหลักว่ารัฐบาลใช้สื่อของรัฐโฆษณาชวนเชื่อตัวเองไม่ได้สื่อของรัฐต้องเป็นไปเพื่อประชาสัมพันธ์ ประโยชน์สาธารณะหรือผลประโยชน์ของประชาชนนะครับเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเรื่องนี้น่าจับตามองมากๆนะครับว่า มันจะกลายเป็นกลไกนะครับในการประชาสัมพันธ์รัฐบาลนะครับ มากขึ้นเรื่อยๆหรือไม่และหลังจากนี้ไปรัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะมีการใช้สื่อของรัฐเพื่อโฆษณาชวนเชื่อตัวเองมากขึ้นหรือเปล่านะครับเพื่อแก้ปัญหาที่คะแนนนิยมของรัฐบาลนั้นดิ่งเหวไม่หยุดนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นสัญญาณซึ่งผมคิดว่าไม่ดีแล้วทำให้ตอนต้นรายการนี้ผมถึงบอกไงครับว่าบทบาทของรัฐบาลในการแทรกแซงช่อง 11 อย่างที่คุณลิซ่าภัคมลแกพูดเนี่ยมันจะไม่จบง่ายๆเพราะรัฐบาลได้แสดงออกอย่างเป็นระบบแล้วว่าเขาจะเริ่มใช้สื่อของรัฐในการโฆษณาชวนเชื่อมากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลทำในช่อง 11 กรณีกรมประชาสัมพันธ์หรือเรียกว่าการเรียกว่า NBT นั่นคือการเอาคนของตัวเองที่เชื่อมโยงกับพรรคการเมืองไปจัดรายการนั้นมันคือบันไดขั้นแรกของการใช้สื่อของรัฐนะครับในการโฆษณาชวนเชื่อ พรรคแกนนำรัฐบาล แต่เพียงอย่างเดียว ซึ่งสิ่งนี้มันไม่ควรจะเกิดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้การใช้สื่อแบบนี้จะเป็นสิ่งที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์มากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ขอบคุณนะครับคุณน้องกุ๊กกิ๊กนะครับเข้ามาสนับสนุนในช่อง Super Chat นะครับแล้วก็คุณเดโมชิปเปอร์ด้วยขอบคุณมากๆนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าทุกการสนับสนุนก็จะเป็นสิ่งที่ สร้างกำลังใจในการทำงานนะครับตอนนี้มีท่านที่ดูอยู่แล้วยังไม่ได้กดไลค์นะครับประมาณ 1,800 คนนะครับขอบคุณท่านที่กดแล้ว 1,500 นะครับแล้วก็ประมาณ 1,800 ที่ยังไม่ได้กดนะครับขอความกรุณานะครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นิดนึงนะครับแล้วก็ช่วยกันกดติดตาม YouTube ช่อง SiroteTalk กันนิดนึงนะครับเพื่อเพิ่มการมองเห็นคลิปนี้กันนะครับนอกเหนือจากการกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมนะครับสนับสนุนด้วยการสแกน QR Code หรือธนาคารกสิกรไทย เลขบัญชี 0072977068 นะครับท่านก็ได้ช่วยมีส่วนในการช่วยสนับสนุน YouTube ช่อง SiroteTalk ให้เติบโตขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับบทบาทรัฐบาลแบบนี้อันตรายมากๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้สื่อในขณะที่พรรคฝ่ายค้านนอกเหนือจากพรรคก้าวไกลนะครับก็มีการตั้งคำถามกับการแถลง นโยบายของรัฐบาลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับอดีตแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยวันนี้ก็มาวิพากษ์วิจารณ์นะครับนโยบายและก็การจัดทำงบประมาณที่ พรรคเพื่อไทยนะครับได้มีการแถลงในสภาเอาไว้นะครับคุณหญิงสุดารัตน์ก็ตั้งคำถามดีนะครับคุณหญิงสุดารัตน์เองก็เป็นคนเพื่อไทยมาก่อน อยู่กับคุณทักษิณมานานนะครับเข้าใจนะครับเพื่อไทยแบบไก่เห็นตีนงูเห็นนมไก่รู้เช่นเห็นชาตินะครับคุณหญิงสุดารัตน์บอกว่างบประมาณปี 68 ที่รัฐบาลชุดนี้ทำนะครับฝ่ายค้านไม่รับหลักการมันเป็นการจัดงบแบบเก่านะครับละเลยโครงสร้างเศรษฐกิจเทคโนโลยีนะครับเป็นการจัดงบที่ไม่ต่างกับยุคพลเอกประยุทธ์นะครับเป็นการจัดงบเพื่อเอื้อเฟื้อสสพื้นที่มากกว่าการพัฒนาเทคโนโลยีซึ่งจัดงบไว้เพียงแค่หลักพันล้านนะครับแล้วคุณหญิงบอกว่า มันตรงกับสิ่งที่คุณถากร ฐานสิทธิ์บัญชีรายชื่อและที่ปรึกษาพรรคบอกในสภาว่ามีการกู้8แสนล้านชดเชยการตั้งงบขาดดุลซึ่งเป็นการกู้สูงสุดในรอบ36ปีถมงบไปไว้ในส่วนของงบกลางกว่า8แสนล้านซึ่งเป็นอำนาจของนายกทั้งที่คนในพรรคเพื่อไทยเคยโจมตีพลเอกประยุทธ์ว่าเป็นนักกู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับคุณหญิงสุดารัตน์แกก็บอกต่อว่านายถากรอภิปรายไว้แล้วว่าการจัดงบแบบนี้สุ่มเสี่ยงขัดต่อพรบวินัยการคลังรัฐบาลชุดนี้ฉายาที่ควรจะตั้งคือกู้ฉ่ำกระเป๋าฉีกจัดงบซิกแซกไต่เส้นลวดจัดงบที่มีความเสี่ยงต่อการสร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจนะครับกระทบวินัยการเงินการคลังของประเทศในระยะยาวทั้งที่รัฐบาลทราบดีว่าการจัดเก็บรายได้พลาดเป้ารัฐบาลต้องการทำดิจิตอลวอลเล็ตแล้วก็ซ่อนงบกว่า 1.5 แสนล้านไว้ในส่วนของงบกลางอาจจะขัดต่อพรบวินัยการเงินการคลังนะครับ ปี 2561 นะครับการจัดงบด้านความมั่นคงสูงถึง 400,000 กว่าล้านบาทมากกว่าการจัดงบเพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศมากกว่าการพัฒนาทักษะในความสามารถในการผลิตสินค้าที่โลกต้องการยุทธศาสตร์ด้านการความมั่นคงใช้เงินมากกว่ายุทธศาสตร์ด้านการสร้างการเติบโตและการพัฒนาสิ่งแวดล้อมนะครับงบซ่อมแซมถนนสูงถึงกว่าแสนล้านเพิ่มขึ้น 5.4% แต่งบพัฒนา SME มีเพียงแค่ 4,000 กว่าล้านเท่านั้นดังนั้นไทยสร้างไทยไม่รับหลักการนี้นะครับไม่เห็นด้วยกับหลักการนี้แล้วก็ขอใช้คำเรียกนะครับการจัดงบแบบนี้ว่าเป็นงบประมาณแบบกู้ฉ่ำกระเป๋าฉีกนะครับนี่ก็คือ การโจมตีนะครับคำวิพากษ์วิจารณ์ของคุณหญิงสุดารัตน์ต่อ งบประมาณนะครับของพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งหลังจากนี้พรรคเพื่อไทยก็คงจะออกมาตอบโต้คุณหญิงสุดารัตน์อย่างแน่นอนเพราะคุณหญิงสุดารัตน์เป็นหนึ่งในคนที่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหญิงขยับเนี่ยนะครับคนในพรรคเพื่อไทยจะโกรธนะครับเพราะว่าไม่ใช่ความลับต่อไปอีกแล้วที่เพื่อไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่เป็นแกนนำตอนนี้นะครับไม่พอใจคุณหญิงสุดารัตน์นะครับเป็นปลาคนละน้ำกับคุณหญิงสุดารัตน์แล้วรู้สึกว่าตัวเองกับคุณหญิงสุดารัตน์นั้นคือคนละขั้วกันถ้าสุดารัตน์ขยับคนเหล่านี้จะออกมาตอบโต้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์คุณหญิงสุดารัตน์อย่าง หนักหน่วงอย่างแน่นอนนะครับต้องดูต่อไปนะครับว่าหลังจากนี้นะครับคุณหญิงสุดารัตน์จะถูกตอบโต้โดยกลุ่ม แกนนำพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นคุณภูมิธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอเมียบหมอเลียบไม่ว่าจะเป็นหมอมิ้งและบริวารอื่นๆอย่างไรกันบ้างนะครับความเคลื่อนไหวนี้น่าจับตามองมากนะครับการจัดงบกู้ฉ่ำกระเป๋าฉีกนะครับที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับโดยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะครับสิ่งนี้อันตรายนะครับแล้วก็สิ่งนี้จะทำให้ความนิยมของประชาชนต่อรัฐบาลนั้นก็น่าจะลดน้อยถอยลงไปด้วยตัวคุณทักษิณเองนั้นก็ยังคงเป็นเป้านะครับของการถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับออกมา จากโรงพยาบาลนะครับสถานะพักโทษแต่ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปสังคมก็วิพากษ์วิจารณ์มากอยู่แล้วนะครับโดนคดี 112 ได้รับการประกันตัวไปขณะที่คนจำนวนมากที่โดนคดี 112 ยังไม่ได้ประกันตัวอย่างเช่นทนายอานนท์นะครับซึ่งผมได้เล่าท่านผู้ชมฟังไปว่าผมได้มีโอกาสไปเยี่ยมทนายอานนท์นะครับซึ่งตอนนี้ก็ติดคุกนานขึ้นเรื่อยก็ยังไม่มีโอกาสได้รับการประกันตัวนะครับรุ้งปนัสยาเองก็กำลังจะมีคดีที่ศาลใกล้จะตัดสินคดีสำคัญหลายต่อหลายเรื่องเพราะฉะนั้นขณะที่คุณทักษิณนะครับได้รับการประกันตัวจากคดี 112 นะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างอิสระชนนะครับกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับหรือกลุ่มประชาชนที่เรียกร้องประชาธิปไตยหรือแม้กระทั่งคนที่โดนยัดคดี 112 จำนวนมากยังไม่มีโอกาสในการได้รับการประกันตัวเลยดังนั้นนะครับภาพของคุณทักษิณยิ่งนานก็จะเป็นภาพของผู้นำแบบอภิสิทธิ์ชนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วความไม่พอใจที่มีต่อคุณทักษิณนั้นมันก็จะกลายเป็นความไม่พอใจนะครับต่อพรรคเพื่อไทยมันจะกลายเป็นความไม่พอใจต่อคุณเศรษฐามันจะกลายเป็นความไม่พอใจต่อคุณแพทองธารนะครับเพราะว่า กลุ่มคนอื่นที่โดนคดี 112 เขาไม่ได้โอกาสเท่าคุณทักษิณนะครับทนายอานนท์เพิ่งมีการโพสต์ออกมาอีกนะครับว่าเดือนหน้าพ่ออาจต้องย้ายไปอยู่เรือนจำคลองเปรมด้วยโทษ 18 ปี 20 วันนะครับอันนี้ก็เป็นการโพสต์ของอานนท์ในวันที่ 20 นะครับซึ่งวันนี้วันที่ 22 นะครับ 20 มิถุนายนอานนท์บอกว่าเดือนหน้าคือกรกฎาคมอาจจะต้องไปอยู่เรือนจำคลองเปรมด้วยโทษ 18 ปี 20 วันหลังจากนั้นมีการโพสต์ต่ออีกนะวันที่ 10 ก่อนหน้านั้นมีการโพสต์ในวันที่ 17 อีกนะครับว่าการต่อสู้ทางคดีความเป็นจดหมายนะครับขอโทษนะครับเป็นจดหมายการต่อสู้ทางคดีความยังอีกยาวไกลเช่นเดียวกับความยุติธรรมนะครับเพราะฉะนั้นในมุมมองของประชาชนจำนวนมากเนี่ยนะครับมันยังมีความอยุติธรรมในประเทศนี้อยู่แล้วก็คุณทักษิณนั้นเป็นสัญลักษณ์ ของความอยุติธรรมนะครับที่เกิดขึ้นในประเทศนี้ดังนั้น คะแนนนิยมต่อพรรคเพื่อไทยนะครับคะแนนนิยมต่อคุณทักษิณนะครับจะ ถดถอยลงไปหรือไม่นะครับพรรคเพื่อไทยเชื่อว่าการตระบัดสัตย์นั้นประชาชนจะลืมหากพรรคเพื่อไทยสร้างเศรษฐกิจให้โตแล้วก็สร้างเศรษฐกิจให้ดีนะครับแต่ว่าวันนี้เศรษฐกิจไทยยังไม่โตแล้วก็เศรษฐกิจไทยยังไม่ดีการแจกเงินนะครับดิจิตอล 500,000 ล้านบาทนะครับนักวิชาการเกือบทั้งหมดไม่มีใครบอกเลยว่าจะทำให้เศรษฐกิจไทยโตนะครับมันกระตุ้นเศรษฐกิจได้แน่แต่มันจะไม่ทำให้โตเยอะนะครับเพราะว่าในที่สุดแล้วมันคือการ เอานโยบายคล้ายๆพลเอกประยุทธ์ที่แจกเงินนะครับเดือนละ300เดือน600มาแจกรวดเดียวเท่านั้นเองแล้วเมื่อแจกเสร็จนะครับวิธีการอนุญาตให้เอาเงินไปใช้ซื้อโทรศัพท์มือถือซื้อ Lazada ซื้ออะไรต่างๆได้เนี่ยเงินก็จะไหลออกไปนอกประเทศมากขึ้นนะครับการสั่งซื้อข้าวของใน Lazada ผู้ผลิตอาจจะเป็นคนไทยร้านค้าอาจจะเป็นคนไทยหรือเปล่าเราไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับแต่ต่อให้เป็นคนไทยนะครับค่าหัวคิวที่แอปต่างๆหักจากผู้ผลิตมันก็เยอะนะครับหักจากร้านค้ามันก็เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอรัฐบาลบอกว่าให้เอาเงินดิจิตอลไปซื้อโทรศัพท์มือถือได้ไปใช้ในการซื้อของผ่าน แอปพลิเคชันต่างๆได้เนี่ยโอกาสที่เงินจะไหลออกนอกประเทศมันก็มากขึ้นไปอีกดังนั้นแนวคิดที่ว่ามีการเอาภาษีประชาชนมาแจก500,000 ล้าน เพื่อกระตุ้นให้เศรษฐกิจในประเทศโตเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นจริงๆมันจะเกิดผล น้อยกว่าที่คิดเอาไว้เพราะฉะนั้นนะครับเศรษฐกิจจะไม่โตความรู้สึกว่าความอยุติธรรมไม่มีในสังคมดังนั้นรัฐบาลจะเผชิญปัญหาที่มันหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆแล้วธรรมชาติของรัฐบาลที่เผชิญปัญหาที่มันหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเขาจะคิดเหมือนกันหมดนะครับก็คือเมื่อเผชิญปัญหาหนักหน่วงก็ต้องมีการโฆษณาชวนเชื่อให้หนักมากขึ้นเมื่อมีการโฆษณาชวนเชื่อให้หนักมากขึ้นการใช้สื่อของรัฐก็จะมากขึ้นโดยปริยายแล้วเมื่อไหร่ที่รัฐบาลมีปัญหาแล้วเริ่มใช้สื่อของรัฐในการโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยครับนั่นจะเป็นจุดนับหนึ่งของอวสานของรัฐบาลนะครับแล้วก็จะเป็นการนับหนึ่งของการถอยหลังของรัฐบาลนะครับนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดของรัฐบาลที่ผมคิดว่า น่าติดตามนะครับว่าจะเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่านะครับ ชวนท่านที่ดูอยู่นะครับมาเป็นสมาชิก YouTube SiroteTalk ด้วยนะครับเพราะว่าการเป็นสมาชิกรายเดือน YouTube SiroteTalk ก็จะทำให้ช่องเราเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นสมาชิก SiroteTalk ก็ไม่ยากนะครับเข้ามาที่หน้าแรก YouTube SiroteTalk นะครับกดตรงคำว่า Membership นะครับแล้วก็เลือกเป็นสมาชิกนะครับด้อมหมูปิ้งเดือนละ35นะครับด้อมเนื้อปิ้ง65ด้อมผักผลไม้80นะครับด้อมเนื้อวากิว100นะครับด้อมปลาทอด150บาทต่อเดือนแล้วก็ด้อมหมูกรอบ250บาทต่อเดือนนะครับสมัครสมาชิกแบบนี้ก็เหมือนสมัครสมาชิก Netflix นะครับสนับสนุนรายเดือนกันนะครับด้อมหมูกรอบเดือนละ250ก็วันละ8บาทด้อมปลาทอด150ก็วันละ5บาทนะครับด้อมเนื้อวากิว100บาทก็วันละ3บาทเศษๆนะครับท่านผู้ชมที่ดูอยู่ก็ เข้ามาสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนสนับสนุนผมได้นะครับ แล้วเราก็จะเดินหน้าไปสู่การมีผู้ติดตามประมาณ 500,000 คนนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าภายในเดือนกันยาเราไปสู่จุดนั้นได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนท่านที่ดูอยู่ตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆทุกคนนะครับที่ ดูกันใน Facebook แล้วก็ดูในช่องทางแชท